การเปลี่ยนแปลงในระบบขนส่งรถไฟฟ้าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนอย่างมาก ข่าวดีที่เป็นกำลังใจให้กับประชาชนในเช้าปีใหม่ คือการลดค่าทางด่วน เหลือ ห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นการช่วยเหลือให้คนรุ่นใหม่ ที่ต้องเดินทางทุกวันได้ลดค่าใช้จ่ายลงไปอย่างมาก นายพิพัฒน์ รัชกิจประการที่เป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เปิดเผยว่าจะเร่งดำเนินการในการรวมศูนย์การบริหารระบบรถไฟฟ้าเพื่อให้บริการบัตรโดยสารเหมาจ่ายรายวัน ซึ่งจะครอบคลุมกับโครงการรถไฟฟ้าทุกสายรวมถึงสายสีแดงและสายสีม่วงที่จะเริ่มใช้งานในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การดำเนินการนี้จะต้องไปผ่านการศึกษาข้อมูลและหารือกับกระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องเงินชดเชย และการซื้อคืนสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าจากเอกชน ซึ่งต้องมีผลการค้นพบและการตัดสินใจให้เสร็จสิ้นในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะเสนอไปยังคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินนโยบายการกำหนดอัตราค่าโดยสารในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิจารณาในการดำเนินการในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เริ่มตั้งในรัฐบาลชุดนี้ นายพิพัฒน์กล่าวว่าการซื้อคืนสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าจากเอกชน เมื่อกลับมาเป็นของรัฐบาลแล้ว จะใช้วิธีการจ้างเอกชนเข้ามาทำหน้าที่บริหารจัดการและเดินรถ และจะต้องหารือกับกระทรวงการคลังเกี่ยวกับการจัดหาแหล่งเงินทุนเพื่อซื้อคืนสัมปทานโดยต้องให้ความสำคัญในการไม่สร้างผลกระทบต่อภาระหนี้สาธารณะ การปรับอัตราค่าโดยสาร สี่สิบ บาทตลอดสายจะช่วยลดภาระค่าเดินทางของประชาชนในเขตกรุงเทพ และปริมณฑลได้อย่างเป็นรูปธรรม และช่วยให้ระบบขนส่งมวลชนทางรางเป็นทางเลือกหลักของประชาชนมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการลดมลภาวะทางอากาศ หรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมยังได้มอบหมาย ให้ปลัดกระทรวงคมนาคม เร่งดำเนินการในการลดค่าผ่านทางพิเศษ ทางด่วน ทุกเส้นทางในอัตราสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ บาทตลอดสายต่อครั้ง ซึ่งคาดว่าจะสามารถประกาศใช้เป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับประชาชนได้ในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนอย่างมาก แต่ที่นี้ก็มีข้อคิดเห็นและความคิดแตกต่างกันว่า การดำเนินการนี้จะมีผลกระทบต่อภาระหนี้สาธารณะหรือไม่ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เพื่อรู้ว่าการดำเนินการจะมีผลลัพธ์อย่างไร และควรมีความคิดเห็นและเสนอแนวทางในการดำเนินการต่อไปอย่างไร เพื่อให้เกิดผลการค้นพบที่ดีที่สุดสำหรับประชาชน